สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูแพรวนะคะก็จะมาสอนเล่มนี้เลยนะคะ เล่มคุณธรรมนำความรู้นะคะ ให้เด็กๆนะคะเปิดไปหน้าที่ 26 นะคะ หน้า 26 เขาบอกว่า นับแล้วเติมคำตอบลงในช่องว่างนะคะ เด็กๆมาดูซิเขาให้นับอะไรนะคะเขาบอกว่าข้างล่างนะคะเขาบอกว่า มีใบไม้ทั้งหมดกี่ใบนะคะ เด็กๆก็นับดูใบไม้นะคะ ว่ามีกี่ใบให้เด็กๆนับทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งใบไม้ที่ร่วงอยู่ข้างล่าง แล้วก็ใบไม้อยู่บนต้นไม้นะคะ เด็กๆนับดูซิว่าเด็กๆได้กี่ใบ แล้วให้เด็กๆมาเติมคำตอบลงตรงช่องสี่เหลี่ยมข้างล่าง เด็กๆเห็นไหมคะ ถ้าเด็กๆนับได้แล้วนะคะ เด็กๆก็เขียนคำตอบลงไปเลยนะคะว่าใบไม้มีทั้งหมดกี่ใบนะคะ แล้วให้เด็กๆนะคะ เขียนชื่อตัวเองข้างล่างให้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆไปนะคะ เด็กๆมาดูหน้าที่ 27 นะคะเขาบอกว่าโยงเส้นจับคู่ภาพและคำที่สัมพันธ์กันนะคะ เด็กๆมาดูนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ รู้จักวิธีการป้องกันตนเองจากพาหะนำโรคต่างๆนะคะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าสัตว์นะคะ สามารถนำโรคมาให้เด็กๆได้นะคะ เช่นนะคะ ก็จะมียุง แมลงวันหนู ไก่นก เป็นต้นนะคะ เด็กมาดูนะคะว่าจะมีโรคอะไรบ้างนะคะ เด็กๆมาดูโรคที่1นะคะ กาฬโรคนะคะ โรคที่2คือนะคะ อหิวตกโรคนะคะ โรคที่3คือไข้เลือดออกนะคะ โรคที่4คือไข้หวัดนก เด็กๆมาดูนะคะ เด็กๆมาดูภาพแรกนะคะ เป็นภาพอะไรคะเด็กๆ เป็นภาพ ยุงใช่ไหมคะ เป็นภาพยุงนะคะ ยุงนะคะสามารถนำโรคมาให้เด็กๆก็คือโรคอะไรคะ โรคไข้เลือดออกใช่ไหมคะ เด็กๆก็โยงไปหาโรคไข้เลือดออกนะคะ คำที่3นะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ แมลงวันนะคะ แมลงวันสามารถนำพาหะโรคอะไรมาให้เด็กๆได้นะคะ ก็คือ โรคนะคะ อหิวาตกะโรคนะคะ เด็กๆก็โยงไปหาคำที่สองนะคะ ต่อไปเป็นภาพหนู หนูสามารถนำโรคอะไรมาให้เราได้นะคะ ก็คือโรคกาฬโรคนั่นเองนะคะ เด็กๆโยงไปหาคำที่หนึ่งเลยนะคะ สุดท้ายนะคะเป็นภาพนกนะคะ ภาพนกนะคะก็สามารถนำโรคมาให้เด็กๆได้เช่นกันนะคะ ก็คือโรคไข้หวัดนกนั่นเองนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆโยงให้ถูกต้องนะคะ แล้วให้เด็กๆจำไว้ให้ขึ้นใจเลย ถ้าเด็กๆเจอหนู เด็กๆจะวิ่งไปจับได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆไปจับนะคะ หนูกัดเด็กๆก็สามารถเป็นโรคได้นะคะ เพราะว่าสัตว์เหล่านี้นะคะ เขาสามารถนำโรคมาให้เด็กๆได้ ยุงเหมือนกัน เด็กๆจะไปอยู่ในที่มืดๆให้ยุงกัดได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ยุงก็สามารถทำให้เกิดโรคเลือดออกได้นะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆโยงให้ถูกต้องนะคะ แล้วอย่าลืมเขียนชื่อข้างล่างด้วยนะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ เด็กๆมาดูภาษาอังกฤษนะคะ เล่มสีเขียวนะคะ เด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูนะคะจะพาเด็กๆอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษนะคะ หน้าที่ 28 นะคะเด็กๆมาดูนะคะคำแรกนะคะ airport airport แปลว่า สนามบินนะคะคำที่สองนะคะ hotel hotel แปลว่า โรงแรมนะคะ ต่อไปนะคะคำที่สามนะคะ hospital hospital แปลว่า โรงพยาบาลนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะหน้าที่ 29 นะคะ post office แปลว่า ที่ทำการไปรษณีย์นะคะเด็กๆ ต่อไปคำที่สองนะคะ playground นะคะ แปลว่า สนามเด็กเล่นนะคะ ต่อไปคำสุดท้ายนะคะ police station นะคะ แปลว่า สถานีตำรวจนะคะให้เด็กๆนะคะ ระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วก็เขียนตามรอยปะนะคะ หน้าที่ 28 29 นะคะเด็กๆ